ถ้าคุณคิดจะซื้อถังเก็บน้ำให้กับบ้านของคุณ แต่ไม่รู้จะซื้อถังแบบไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสาธารณูปโภคที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือน้ำนั่นเองครับ และก็ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนะครับ หรือบ้านที่ต้องใช้น้ำประปาจากน้ำประปาหมู่บ้าน หรือน้ำประปาภูมิภาคแล้วสักวันใดวันหนึ่งเนี่ยถ้าน้ำไม่ไหลเนี่ยผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้สึกครับว่ามันน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณลงทุนที่จะซื้อบ้านแล้วนะครับ อีกการลงทุนหนึ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ คุณลงทุนซื้อถังกันเถอะครับ เพราะว่าถังเก็บน้ำในปัจจุบันเนี่ยราคาไม่แพงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็มันใช้งานได้ยาวนานมากๆ แล้วก็มันมีผลดีมากๆเวลาที่น้ำไม่ไหลครับ ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อถังน้ำในตอนนี้ผมว่าถ้าเกิดว่าคุณเดินไปซื้อตามห้างร้านต่างๆ คุณจะเจอถังน้ำมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นถังที่เป็นสแตนเลสนะครับ ถังที่เป็น พี อี ถังที่เป็นสีฟ้านะครับ ถังที่เป็นโพลิเมอร์ หรือถังที่เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ เราจะเลือกซื้อถังแบบไหน วันนี้เราจะมาดูข้อดีข้อเสียของถังแต่ละประเภทกันครับ ถังประเภทแรกเลยนะครับก็คือถังสแตนเลสนะครับถังสแตนเลสเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมมีประวัติศาสตร์คู่กับถังสแตนเลสมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆนะครับเพราะว่าบ้านแต่ก่อนของผมเนี่ยก็ใช้ถังสแตนเลสเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราเคยเห็นถังสแตนเลสเนี่ยมันจะเป็นถังที่เป็นลักษณะที่มีฐานนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันติดตั้งเนี่ยมันก็จะไม่จำเป็นครับที่จะต้องฐานรากของเราเนี่ยต้องแข็งแรงยังไงนะครับอย่างที่บ้านผมแต่ก่อนเนี่ยก็จะไปวางไว้บนดาดฟ้านะครับข้อดีของถังประเภทนี้ครับก็คือขึ้นชื่อว่าสแตนเลสนะครับมันแข็งแรงทนทาน แล้วก็แสงแดดผ่านไม่ได้นะครับทำให้เรื่องของการเกิดตะไคร่น้ำอะไรเนี่ยก็ไม่มีครับแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งครับก็คือมันราคาแพงนั่นเองครับเพราะว่าสแตนเลสเนี่ยการที่เราจะได้ถังสแตนเลสที่มีคุณภาพนะครับราคาของสแตนเลสเนี่ยมันก็แพงตามไปด้วยครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์ไม่เหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากบ้านผมแต่ก่อนเนี่ยมันอยู่บนดาดฟ้าครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะอาบน้ำตอนกลางวันเนี่ยบอกเลยว่าร้อนมากๆนะครับและถ้าเกิดว่าเราจะอาบน้ำในหน้าหนาวเนี่ยน้ำในถังเนี่ยมันก็เย็นมากๆเช่นเดียวกันนะครับและถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อถังประเภทนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงนะครับก็คือเราควรจะต้องซื้อถังสแตนเลสที่ได้มาตรฐานที่มีมอกเท่านั้นนะครับเพราะว่ารอยเชื่อมต่างๆของถังเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดสนิมแล้วก็ทำให้เกิดการปนเปื้อนของน้ำในถังได้นะครับก็แนะนำให้เน้นยี่ห้อที่ได้มาตรฐานนะครับและก็เน้นเรื่องของมอกของถังด้วยครับถังประเภทต่อมานะครับเราจะเห็นบ่อยมากครับในตามชนบทหรือพื้นที่เกษตรนะครับก็คือเป็นถังที่จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ครับที่เรียกว่าถัง พี อี นะครับหลายๆคนเขาจะเรียกว่าถัง พี อี ฟ้านะครับซึ่งถังแบบนี้ข้อดีของมันเลยคือราคาไม่แพงนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันมีแสงผ่านได้ครับแล้วถังประเภทนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัสดุที่ไม่ได้แบบแข็งแรงทนทานมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปวางไว้พื้นที่กลางแดดแบบนี้มันทำให้พื้นผิวของมันเนี่ยไม่มีการเคลือบ ยู วี นะครับมีผลต่ออายุการใช้งานของถังประเภทนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะซื้อถังประเภทนี้ไปใช้งานนะครับคุณอาจจะต้องทำที่บังแดดให้กับมันนะครับห้ามเอาไปไว้กลางแดดเด็ดขาดแต่อย่างไรก็ตามครับถังประเภทนี้เนี่ยมันสามารถทำให้แสงแดดผ่านเข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้น มีความเสี่ยงครับที่จะเกิดตะไคร่น้ำนะครับ เราไม่แนะนำนะครับว่าคุณจะเอาน้ำจากถังประเภทนี้ไปใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ในเรื่องของการเกษตร ไปในเรื่องอุตสาหกรรมเนี่ยก็สามารถทำได้ครับ ข้อดีของมันเลยนะครับ คือถังประเภทนี้มันราคาถูกนะครับถังประเภทต่อมาที่ถ้าเกิดว่าใครอาศัยอยู่ในหมู่บ้านก็น่าจะเห็นนะครับ ก็คือถังไฟเบอร์กลาสที่มีลักษณะใหญ่ๆหนาๆนะครับ ถังประเภทนี้เนี่ยเหมาะที่จะเอาไปเก็บน้ำลักษณะใหญ่ๆเยอะๆนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับการเอามาตั้งในบ้านของเรานะครับก็ข้อดีของมันนะครับคือมันหนาแข็งแรงนะครับ ทนทานแน่นอนแต่ว่านั่นแหละครับพอมันมากับความหนามันก็หนักครับ การเคลื่อนย้ายอะไรก็ลำบากนะครับ รวมถึงน้ำที่เอาใส่เข้าไปเนี่ยมันก็เสี่ยงที่ที่จะมีกลิ่นของเรซินออกมานะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นที่มาจากวัสดุของไฟเบอร์กลาสนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณในหมู่บ้านของคุณนะครับมีถังน้ำกักเก็บอยู่ในถังไฟเบอร์กลาสแบบนี้เนี่ยจำเป็นมากๆครับที่เราจะต้องมีเครื่องกรองอีกสักชั้นหนึ่งนะครับ ก่อนที่เอาไปใช้ในการอุปโภคบริโภคครับ และถังประเภทสุดท้ายครับที่เราจะมานำเสนอกันในวันนี้ก็คือถังประเภทนี้ครับก็คือถังโพลิเมอร์นะครับ ซึ่งถังประเภทนี้เป็นถังที่ได้รับความนิยมมากตอนนี้นะครับที่เอาไปใช้ในบ้านต่างๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือราคามันไม่ได้แพงเท่ากับถังสแตนเลสครับ แล้วก็สองคือมันมีคุณสมบัติของเรื่องของการป้องกันแสงที่จะเข้าไปนะครับทำให้เวลาที่เราเก็บกักน้ำเนี่ยไม่เกิดตะไคร่น้ำแน่นอนครับและอีกอย่างหนึ่งครับก็คือมันเคลื่อนย้ายง่ายครับแล้วก็มีหลายขนาดให้เราเลือกนะครับและในปัจจุบันนะครับมันก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีแตกต่างกันไปนะครับมีการเคลือบผิว ยู วี บ้างทำให้มันมีมาตรฐานนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อถังประเภทนี้เนี่ยมันจะมีการรับประกันนะครับที่แตกต่างกันนะครับสังเกตครับถังประเภทนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีเป็นต้นไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเทียบกับราคาและอายุการใช้งานแล้วเนี่ยการซื้อถังประเภทนี้ก็ค่อนข้างคุ้มค่ากับการเอามาใช้ในบ้านของเราครับและวันนี้ครับเราก็อยู่ที่โครงการโฮมิโฮมเหมือนเดิมนะครับซึ่งที่โครงการนี้ครับเขาก็จะมีโปรโมชั่นนะครับซื้อบ้านแล้วก็แถมคู่ถังไปเลยนะครับโดยถังที่เขาเลือกมาแถมเนี่ยก็จะเป็นถังเก็บน้ำที่เป็นโพลิเมอร์นะครับซึ่งก็เหมือนที่คุณสมบัติที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับก็คือสามารถเก็บน้ำได้ปลอดภัยแน่นอนวัสดุเป็น food grade นะครับโดยที่โครงการนี้เขาเลือกของยี่ห้อ DOS นะครับซึ่งจริงๆแล้วในตลาดก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับก็สามารถเลือกยี่ห้อ DOS ก็เป็นยี่ห้อที่ได้คุณภาพเช่นเดียวกันครับ กล่าวโดยสรุปนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกถังสำหรับที่อยู่อาศัยนะครับวันนี้ผมก็แนะนำถังเป็นโพลิเมอร์นะครับเพราะว่าหนึ่งคือราคาไม่แพงมากนะครับสองก็คือมีคุณภาพในการป้องกันเรื่องของแสงที่เข้ามานะครับประเภทโพลิเมอร์เนี่ยมันก็จะมีการรับประกันที่แตกต่างกันนะครับบางถังบางใบเนี่ยก็จะอยู่ได้ถึงยี่สิบปีและมากสุดเนี่ยก็อยู่ได้ถึง ยี่สิบห้า ปีก็มีเหมือนกันนะครับก็สามารถดูได้ที่ข้างๆถังนะครับจะมีเขียนไว้ครับว่าถังประเภทนี้เนี่ยมันมีการรับประกันถึงกี่ปีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณงบน้อยลงมาหน่อยนะครับก็สามารถเลือกถังที่เป็น พี อี แต่ว่ามีคุณสมบัติที่แสงไม่ผ่านได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถังประเภทนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ และก็ไม่ได้มีแค่สีฟ้าอย่างเดียวแล้วนะครับ แต่ว่าถังประเภทนี้การรับประกันก็ลดลงมานะครับ จะเป็น สิบห้า ปี สิบ ปีไล่ลงมานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณงบน้อยก็สามารถเลือกถังแบบนี้ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่คุณควรจะเช็คนะครับ เวลาที่เราจะไปซื้อถังก็คือ เรื่องของอุปกรณ์ต่อต่างๆนะครับ เรื่องของเกลียวต่างๆเนี่ยมีคุณภาพหรือเปล่าแตกหรือเปล่านะครับ ก็อยากจะให้เช็คก่อนที่จะทำการเลือกซื้อครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องคิดนะครับก็คือเรื่องของปริมาณลิตรที่เราจะใช้นะครับ ว่าเราจะซื้อถังกี่ลิตรดีนะครับ อันนี้จริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ในบ้านของคุณนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีพื้นที่ไม่จำกัดนะครับ วิธีการคำนวณง่ายๆก็คือคนหนึ่งคนเนี่ยจะใช้น้ำประมาณ สามร้อย ลิตรต่อวันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าน้ำจะไม่ไหลประมาณ สาม วันเนี่ย ถ้าเราอยู่กัน สาม คนนะครับคุณซื้อประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ลิตรเนี่ย ก็จะเหมาะสำหรับบ้านที่อยู่กัน สาม คนนะครับ อีกประเภทหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าบ้านคุณมีพื้นที่จำกัดจริงๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีถังประเภทหนึ่งครับ ถังที่มี option ของปั๊มคู่กันไปเลยแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่แน่นอนราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ซึ่งอย่างของ DOS เนี่ยก็จะมีรุ่น Water Pack นะครับ ก็สามารถเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไป search หาข้อมูลต่อได้คลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็มาสรุปข้อดีข้อเสียของถังแต่ละประเภทให้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดเห็นยังไงนะครับ หรือมีคอมเมนต์ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ หรือใครมีความรู้อย่างอื่นนะครับ ก็สามารถมาแชร์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปได้เช่นเดียวกันครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ